สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมา ดูบอนสีนะครับ ราคา 100 บาทนะครับ ราคาถูกมากไหมครับ 100 บาทหน้างามหน้าสวยมากนะครับนี่ดูครับดู สวยมากนะครับศิลาหุ้มทองนะครับต้นละ100 บาทนะครับ ถ้าต้นแบบนี้นะครับ ถูกมากไหมครับ นะครับ รู้เขาจะขายหรือเปล่านะครับ แต่ว่าถูกมากนะครับ100 บาทนะครับเอาให้ดูเลยนะครับท่านผู้ชมครับให้ดูเลย นะครับเนี่ยต้นเท่านี้นะครับ100 บาท งามมากนะครับหน้างามมากสวยมากเลย สวยจริงๆนะครับเนี่ย สูงกว่าคืบหนึ่งนะครับ20 เซนประมาณ25 เซนแล้วนะครับ ดูครับเนี่ย ต้นขนาดนี้ต้นเลยนะครับต้นละ100 บาทครับ ท่านผู้ชมว่าถูกไหม ถ้าถูกก็ คอมเมนต์ด้วยนะครับ ข้างในนะครับเนี่ย สูงใหญ่ขนาดนี้ก็ เนี่ย มัน150 บาทนะครับ เล็กๆกว่านี้หน่อย อันนี้ใหญ่มากนะครับก็ประมาณ200 บาท100 บาทนะครับเนี่ยนะครับ ถ้า30 เซนนี่ก็ ประมาณ200 บาทนะครับ อันนี้100 บาท นะต้นนั้น100 บาทนะครับเนี่ย ข้างล่างนี่คือชื่อสวยนะครับเนี่ยหน้าสวยมากเลย ศิลาหุ้มทองเห็นไหมครับหน้าสวยจริงๆท่านผู้ชมเห็นไหม สีสวยหน้าสวยจริงนี่คือศิลาหุ้มทองทั้งนั้นเลยนะครับ อย่างอื่นก็มีนะครับนี่อยู่ด้วยกัน แต่ศิลาหุ้มทองเยอะนะครับเห็นไหม มีศิลาหุ้มทองทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชม ถ้าสวยนะครับก็คอมเมนต์ด้วยนะครับถ้าสวยนะครับ ถ้าถูกนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับนี่เห็นไหมหน้าสวยจริงๆครับ แดงโอ้สวยงามมาก เห็นไหมหน้าสวยมากเลย ท่านผู้ชมว่าสวยจริงๆนะครับ เห็นไหม นี่ ศิลาหุ้มทองนะครับเป็นไม้ผ่านะครับไม้ผ่าหัวท่านผู้ชม ไม้ผ่าหัว เป็นศิลาหุ้มทองไม้ผ่าหัวนะครับ สวยงามจริงๆ ถ้าใคร บอกว่าราคา ดีถูกต้องนะครับก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ ศิลาหุ้มทองนะครับ น่าปลูกนะครับ